มาดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ อันนี้ย่าสั่งซื้อหัวบอนสีจาก ลาซาด้า นะคะจำนวน 20 หัวนะ เป็น พันคละกัน มาดูว่าหัวเขาจะมีขนาดไหนนะคะ ใหญ่ไหมหรือว่าเล็กเกินไปนะคะ เราก็มารอชมกัน ดูนะคะว่าหัวเขา จะเป็นอย่างไรนะคะ ฉีกถุงออกมาดูเลย อ๋อ นี่ ก็มีขนาดใหญ่ขนาดเล็กคละกันไปนะคะ พวกที่เล็กก็ไม่ถือว่าเล็กมากจนเกินไปนะนี่ แล้วก็มีอีกถุงหนึ่งนะคะ เนี่ยน่าจะเป็นพันธุ์อีเหนาเนี่ย อันนี้คือหัวนี้หัวขนาดใหญ่สุดนะคะนี่ ประมาณนี้นะคะ หัวใหญ่สุดเนี่ยก็มีอยู่ 2-3 หัวนะคะ ที่ใหญ่สุดเลยนะ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นพันธุ์อีเหนานะคะ เพราะว่าย่าซื้อมาต่างหากนะคะ เนี่ย อันนี้รายละเอียดเขาส่งมาให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นบอนคละสี 20 หัวนะคะ นี่ 20 หัว 149 บาทนะคะ นี่เป็น 149 บาท ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นอีเหนานะคะ นี่หัวหนึ่งก็ 17 บาทนะคะ ก็ถือว่าขนาดของหัวนี่ใช้ได้นะคะ โตพอสมควรไม่ถึงกับเล็กนะ วันนี้เราก็จะเอาไปปลูกลงดินก่อนนะคะ ก่อนอื่นต้องนำไปล้างน้ำก่อน เพราะว่ามีขี้ดินขี้โคลนเต็มเยอะเลยนะคะ ต้องไปล้างขี้ดินออกก่อนนะ ปล่อยให้แห้งแล้วค่อยมาลงปลูก กระถางไม่มีนะคะ กระถางหนึ่งก็ใส่ไปเป็น 5-6 หัวไปเลยนะ ย่าจะไม่มีการผ่าหัวตัดหัวอะไรทั้งสิ้นนะ ปลูกเป็นหัวหัวเลย ปลูกเหมือนปลูกสมัยก่อนเราขุดหลุมปลูกเอาใส่ดินปลูกไปเลยนะคะ แล้วค่อยมาดูกันว่าเขาจะแตกต้นขึ้นมาไหมนะ เดี๋ยวรอดูอีกสัก 2 อาทิตย์นะคะ แล้วย่าจะมาอัปเดตให้ชมกันว่าผลของเขาเป็นยังไงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับย่านะคะ วันนี้ย่าก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ